สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โครงการ Perfect Place ของ บริษัท Property Perfect จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็นโครงการบ้านเดี่ยวรูปแบบใหม่นะครับปรับโฉมครั้งใหญ่นะครับ ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เป็นโครงการที่อยู่ในโซน ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะครับ ราคา ตั้งแต่ สิบ ล้านถึง สิบแปด ล้าน เดี๋ยวเราไป ชม รายละเอียดของโครงการ
วันนี้เนี่ยอยากจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Perfect Place เรานะครับ เพราะว่า Perfect Place เนี่ยอันนี้เป็นแบรนด์ที่ตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่มี Property Perfect ยุคแรกๆเลยนะครับเอ่อเป็นแบรนด์ที่มีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบไปตามยุคสมัยนะฮะถ้าเรา สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ Property Perfect เนี่ยก็มีแบรนด์ Perfect Place เนี่ยเป็นแบรนด์หลักของบริษัทนะครับ เราเคยมียอดขายเนี่ยเฉพาะแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะฮะสัดส่วนจะประมาณสัก ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายบ้านทั้งหมดของบริษัทนะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีความสำคัญต่อบริษัทมากนะครับณขณะนี้บริษัทก็มีแบรนด์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับตั้งแต่ พวกบ้านเริ่มต้นนะพวกเกี่ยวโมดีวิลล่าที่เป็นทาวน์เฮาส์บ้านแฝดจนถึงบ้านระดับ masterpiece หลังระดับราคาประมาณร้อยกว่าล้านร้อยห้าสิบล้านเนี่ยเราขายไปเยอะมากเลยนะครับ แบรนด์ Perfect Place ก็ยังเป็นแบรนด์หลักของบริษัทอยู่ นะครับเฉพาะแบรนด์นี้เนี่ยแบรนด์ Perfect Place แบรนด์เดียวเนี่ยก็จะมีสัดส่วนนะครับยอดขายเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายบ้านทั้งหมดของบริษัททุกปี นะครับไม่น้อยกว่านั้นแน่นอนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นมีความสำคัญที่ว่าเราถึงจะต้องมีการ rebrand นะฮะตัว rebranding แบรนด์นี้นะอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพื่อให้แบรนด์นี้ยังยังครองใจลูกค้าต่อเนื่องไปได้อีกยาวนานนะครับตอนนี้ก็เป็นเป็นเป็นโครงการใหม่นะครับของบริษัทนะฮะเป็น Perfect Place โครงการใหม่ล่าสุดตรงนี้ ซึ่งเราได้ rebranding นะฮะตัวสินค้าเนี่ยใหม่หมดนะทั้งลักษณะของโครงการทั้งตัวแบบบ้านนะครับแล้วที่สำคัญเรากลับมาใน location ที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นเจ้าตลาดนะครับอันนี้ว่าตรงๆเลยนะในโซนรัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์เนี่ยสมัยก่อนตอนนั้นเนี่ย ถ้าเราจำเราเราเราย้อนกลับไปเนี่ยสักประมาณเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว น้องๆหลายคนนี่ยังเรียนหนังสือ <laughs> นะยังถักผมเปียเรียนหนังสืออยู่นะครับ คือตอนนั้นสะพานพระนั่งเกล้าเพิ่งสร้างเสร็จ นะครับสะพานพระนั่งเกล้าเพิ่งข้ามเสร็จนะฮะถนนรัตนาธิเบศร์เป็นถนนเล็กๆนะฮะคือคือเขตทางก็กว้างมากอะรัตนาธิเบศร์เขตทางกว้างเท่ากับปัจจุบันนะแต่ตัวผิวจราจรเนี่ยไปสองเลนกลับสองเลนนะครับแล้วข้างๆก็เป็นบึงน้ำใหญ่ๆกว้างๆตรงเกาะกลางก็เป็นแบบบึงน้ำกว้างๆนะเหมือนถนน ใหญ่ๆในสมัยอดีต สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ Property Perfect เป็นรายแรก ที่เข้ามาจับจอง location ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านมณียา นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นเอ่อ Perfect Place นี่แหละฮะมณียามณีริน Perfect Place มีทาวน์เฮาส์ชื่อนันทนาการ์เด้นซึ่งเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดของฝั่งข้ามสะพานพระนั่งเกล้ามาเจอเราก่อนเลยนะฮะเราเราเราครองตลาดในย่านนั้นอยู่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 ยาวนานเลยนะฮะก่อนจะมี developer รายอื่นเนี่ยก็ค่อยแทรกตัวเข้ามานะครับทีนี้ก็ผ่านไปเนี่ยนานเนี่ยสามสิบปีเนี่ย พื้นที่ดินที่เหลืออยู่ที่ดินที่เหลืออยู่ที่จะทำโครงการได้เนี่ยก็เหลือน้อยลงไปทุกทีนะครับก็แทบหมดนะฮะก็ ประกอบกับมีถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่เข้ามานะฮะเราก็ขยับขยายมาบริเวณถนนราชพฤกษ์ด้วยนะฮะแลนด์แบงค์ที่เหลืออยู่ตอนนี้เราแทบหมดแล้วนะครับเราเราเราพัฒนาโครงการละแวกตรงนี้ไปเนี่ยประมาณ สองพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นะครับในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะฮะเอ่อเป็นบ้านไปแล้วเนี่ยหมื่นกว่ายูนิตนะครับแลนด์แบงค์ที่เหลืออยู่เหลือแทบหมดแล้วเหลืออยู่ไม่มากนักนะครับก็ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เราซึ่งซื้อใหม่นะฮะไม่นานนี้เองนะครับเพิ่งซื้อมาเมื่อสักปีสองปีนี้ระหว่างโควิดนะครับ ก็เราก็จะเป็นครั้งแรกที่เราหวนกลับมาใน location ที่เราเคยเป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับแล้วก็มีความมั่นใจที่ว่าเออตรงนี้เราเคยขายดีมากเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้วเราก็มั่นใจว่าโครงการนี้ก็น่าจะต้องขายดีอีกนะฮะเราก็เลยถือโอกาสเนี่ย ใช้โครงการนี้ rebranding ตัวแบรนด์ Perfect Place ของเรานะครับเป็นบ้านที่ดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับใส่สิ่งอำนวยความสะดวกเข้าไปนะครับให้รับกับสภาพปัจจุบัน สิ่งแวดล้อมการไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราดีไซน์เป็น Perfect Place เนี่ยให้สะท้อนถึงไลฟ์สไตล์ยุคใหม่นะฮะเป็นครอบครัวครอบครัวขยายคือก่อนหน้าที่เราจะทำตรงนี้มาเนี่ยเรามีการ survey อยู่นะครับว่าใน insight ของลูกค้าเนี่ยอยากได้อะไรนะถ้าจะมาซื้อบ้านเดี่ยวในโซนนี้นะครับ ก็ insight ที่เรา survey มาเนี่ยนะฮะอย่างแรกก็คือว่าราคาอันนี้แน่นอนในโซนตรงนี้นะฮะราคาก็เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ factor ในปัจจัย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับราคานะครับอันดับที่สองก็เรื่องเกี่ยวกับ location นะครับซึ่ง location ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นถ้าจะเป็น ซี บี ดี ของฝั่งตะวันตกของกรุงเทพอยู่แล้วนะและอันดับที่สามก็เรื่องของฟังก์ชันนะฟังก์ชันภายในบ้านนะ layout ในบ้านต่างๆนะข้อตรงนี้เนี่ยใน location ตรงนี้เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่จะมาช่วยเสริมอำนาจซื้อเสริมมามาช่วย สร้างยอดขายได้อย่างเป็นเป็นกอบเป็นกำของตรงนี้ตรงนี้คืออะไรรู้ไหมฮะ ตรงนี้เป็นทีเด็ดเลยนะฮะ ตรงนี้อย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนตอนแรกว่าเราทำโครงการนี้เนี่ย ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับมีสะพานพระนั่งเกล้าเสร็จเรามีโครงการเลยแล้วหลังจากนั้นก็มีโครงการของบริษัทอื่นๆทยอยเกิดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะจนตอนนี้เนี่ยข้ามสะพานพระนั่งเกล้ามาแทบจะไม่มีที่ดินเหลือให้ทำโครงการได้แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีผู้อยู่อาศัยเก่า ในโซนนี้อยู่เยอะมากนะครับแล้วก็ผู้อยู่อาศัยตรงนี้เนี่ยเขาผ่อนบ้านบ้านหลังเดิมที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยนะเขาผ่อนหมดแล้ว เขาผ่อนหมดแล้วนะคนที่เคยซื้อบ้านเคยอยู่บ้านเก่าหน่อยก็อยากจะได้บ้านหลังใหม่นะเคยซื้อบ้านหลังเล็กก็อยากจะได้บ้านหลังใหญ่ขึ้น เคยซื้อทาวน์เฮาส์เคยซื้อบ้านแฝดอยากได้บ้านเดี่ยวนะครับเขาติดกับ location ตรงนี้นะที่ทำงานเขาคงอยู่โซนละแวกแถวนี้นะฮะลูกๆเขาก็เรียนหนังสืออยู่แถวๆนี้ เพราะงั้นเวลาที่เขาจะซื้อบ้านหลังใหม่เขาก็มองใน location เดิมนะครับแต่ว่าเขาจะมีก็เรียกว่าปลอดจากภาระหนี้บ้านหลังเก่าแล้ว แล้วก็อยากได้บ้านหลังใหม่ที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นทันสมัยมากขึ้น ตรงนี้แหละฮะเป็นตัวที่เรามองเห็นโอกาสนะว่าไม่ต้องไปโฆษณาไหนไกลเลยครับ เฉพาะใน local เนี่ยก็ เรียกว่ารับไม่หมดแล้วนะครับเพราะว่า local ตรงนี้เนี่ยสามสิบ ปีที่ผ่านมาโครงการต่างๆ เกิดขึ้นเยอะมาก แล้วก็พวกนี้อย่างที่เรียนปลอดหนี้แล้วทั้งนั้นนะครับเคยผ่อนบ้านก็ผ่อนหมดแล้วทั้งนั้นนะครับตัวนี้มันมันเป็นเรียกว่าเป็น local นะเป็น local ที่มา support โครงการเหล่านี้ได้ ก็ถึงสังเกตว่าโครงการที่เปิดใหม่ละแวกแถวๆนี้นะฮะรวมทั้งของบริษัทก็จะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่ที่ถนนหอการค้าไทยเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้า local นะครับอย่างที่เรียนนะฮะเป็นลูกค้า local ที่หมดภาระหนี้บ้านหลังเดิมแล้วนะครับเราไม่ต้องทำตลาดไกลเลยนะฮะแค่แค่แค่ระวังหนี้เท่านั้นเองนะครับ สไลด์ต่อไปครับ อ่าอันนี้ก็กลับมาที่โครงการนี้นะฮะโครงการนี้เนี่ยโครงการราชพฤกษ์นะฮะ Perfect Place ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์อย่างที่เรียนว่าเมื่อกี้เนี่ยเอ่อเราเราได้มีการสำรวจ insight มาเนี่ยนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยโดยเฉพาะในโซนตรงนี้นะฮะ อยู่กันแบบสาม generation นะฮะ generation คนหนุ่มสาวเขาก็มีลูกแล้วพ่อแม่เขาก็มาอยู่ด้วยนะฮะเอ่อเราคงทราบว่ารุ่นพวกนี้เนี่ยรุ่นเราเราเนี่ยเป็นรุ่นที่พ่อแม่มีลูกไม่มากแล้วนะมีลูกน้อยแล้วอาจจะมีลูกแค่สองคนนะฮะพอเอ่อเอ่อพอลูกแยกครอบครัวมาเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องไปอยู่กับลูกนะฮะสักคนใดคนหนึ่งในสองคนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ตอบรับไลฟ์สไตล์แบบนี้คือบ้านที่เอ่อเอ่อพ่อแม่มีลูกแล้วก็มีรุ่นปู่ย่าหรือตายายมาอยู่ด้วยนะครับเป็นบ้านแบบสาม generation นะฮะเพราะงั้นบ้านตรงนี้เราก็ได้ดีไซน์ไว้เนี่ยรองรับมีมีมีผู้ใหญ่มีผู้สูงอายุอยู่ที่ชั้นล่างนะครับรับได้สาม generation นะครับทีนี้มันมันสำคัญยังไงที่มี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 ผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยมัน เกี่ยวข้องกับการออกแบบบ้านยังไงนะฮะเกี่ยวข้องครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยอยู่เขาก็ต้องมีเอ่อมีมี requirement ของเขาเฉพาะตัวอย่างเช่นพื้นที่เราใช้ในห้องผู้สูงอายุเนี่ยเป็นพื้น soft floor นะฮะพื้น soft floor แปลว่าเดินแล้วจะนุ่มสบายเท้าถ้าเกิดอุบัติเหตุล้มลงไปเนี่ยแรงกระแทกจะอ่อนจะเบาเบากว่าพื้นแบบนี้นะครับกระดูกกระเดี่ยวเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมันก็จะจะแรงกระแทกก็จะน้อยลงไปนะครับพื้น ระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำจะต้องเป็นระดับเดียวกันไม่ต่างระดับนะครับ เดินไม่สะดุดนะครับแล้วก็รองรับการใช้วีลแชร์ได้นะถ้าต้องเข็นรถเข็นเข้าไปอันนี้เป็นการแบบ universal design ที่บ้านแบบที่มีผู้สูงอายุต้องทำแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เนี่ยพวกแสงสว่างนะครับพวกระบบความปลอดภัยทั้งหลายเวลา ลูกๆไปทำงานมีแก่อยู่ที่บ้านก็สามารถดูกล้องวงจรปิดนะฮะเขาสามารถเช็คได้ว่าเออคุณพ่อคุณแม่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยยังสบายดีอยู่ไหม นะครับ เอิ่มบ้านตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีโอกาสไปเยี่ยมชมบ้านเนี่ยจะเห็นว่าคอนเซ็ปต์ใหม่นะครับในการออกแบบบ้านเราตรงนี้เนี่ยทุกบ้านบ้านทุกแบบตั้งแต่บ้านเล็กถึงบ้านใหญ่เรามีสี่ type นะครับในในในโครงการนี้นะครับทั้งสี่ type เนี่ยเป็นบ้านแบบหน้ากว้างทั้งสี่ type นะครับเอ่อพื้นที่บ้านหลังเล็กๆอาจจะพื้นที่ไม่มากนักนะฮะแค่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรนะฮะแต่ก็ได้บ้านขนาดดูดูกว้างดูเหมือนบ้านขนาดใหญ่นะครับยิ่งถ้าบอกเป็นบ้านตัวใหญ่สุดเนี่ยนะที่ชื่อมาวริกเนี่ยสามร้อยสามสิบแปด ตารางเมตรเนี่ยหน้าบ้านใหญ่มากเลยนะฮะหน้าบ้านกว้างนะครับพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เอ่อหนึ่ง โอ อาร์ นะครับบ้านดู โอ อาร์ นะฮะเอ่อหน้าบ้านดูใหญ่นะครับวิวจะดีนะครับเพราะว่าเห็นวิวได้รอบตัวนะแล้วเข้าไปเนี่ยจากประตูบ้านเปิดเข้าไปเนี่ยเอ่อจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับโดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยฟังก์ชันก็จะทำแบบต่อเนื่องนะครับห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับ pantry ห้องครัวต่อเนื่องกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดเป็น space ที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะจะมี flexibility จะมีความยืดหยุ่นในการวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้ในการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะครับเอ่อห้องนะฮะห้องชั้นบนเนี่ยในชั้นบนของทุก type เราเนี่ยเราก็จะมีแยกในส่วนของเอ่อ private กับส่วนที่เป็น public ก็คือส่วนห้องนอนแล้วก็มีส่วนที่ห้องนั่งเล่น family area ที่มาใช้เอ่อเวลาอยู่ด้วยกันก่อนจะนอนนะครับอันนี้เราเราเราเคยทำมานานได้แต่ช่วงหลังๆนี่จะหายหายไปนะครับเอ่อผมก็ไม่แน่ใจว่าเออ developer หลายๆรายเนี่ยจะจะละเลยฟังก์ชันส่วนนี้ไปนะซึ่งตรงนี้ในส่วนตัวผมเห็นว่ามีความสำคัญนะคือขึ้นไปข้างบนเนี่ยหลังๆนี่เราจะเห็นว่าพอขึ้นไปขึ้นไปข้างบนปั๊บก็จะมีแต่ประตูห้องนอนห้องนอนห้องนอนหมดแล้ว <coughs> ไม่มีพื้นที่ที่เขาจะมาใช้เอ่อเวลาอยู่ด้วยกันนะครับคือถ้าบอกมี Family Area อยู่ข้างบนเนี่ยเขาสามารถดูทีวีด้วยกันนะครับนั่งดูแท็บเล็ตมือถือด้วยกันก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนนะจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวดีขึ้นนะครับ <coughs> ถัดไปครับเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยสมัยนี้นะครับเอ่อ Perfect Place เรานะฮะก็เอ่อตอบรับกับไลฟ์สไตล์แบบนี้นะฮะก็ใส่ฟังก์ชันของเทคโนโลยีต่างๆเข้าในบ้านนะฮะเป็นแบบพวก smart home นะฮะโดยที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สาม เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Smart Living นะครับพวกเอ่อเอ่อสั่งเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับกล้องวงจรปิดภายในบ้านเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็พวกเอ่อผ่านสมาร์ทโฟนต่างๆได้นะครับเอ่อเรื่องเกี่ยวกับ Air Quality นะมีระบบฟอกอากาศนะครับซึ่งเอ่อพวกฝุ่น พี เอ็ม พวกนี้ก็เอ่อสร้างความรบกวนเราอยู่มากนะฮะก็จะมีระบบ Air Quality ที่เป็นการฟอกอากาศเข้ามาในบ้านนะครับแล้วก็มีเตรียม อี วี Charger ไว้ในบ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถ อี วี ก็จะมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับนะอันนี้พวกนี้ก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะซึ่งเอ่อคุณบอกอ่านไม่ออกแล้วตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ก็คืออย่างที่บอกว่าเป็นหมวดต่างๆนะหมวดเกี่ยวกับความสะดวกสบายความปลอดภัยและอากาศที่ดีนะครับแล้ว อี วี Charger นะครับ ท้ายตรงนี้เนี่ยก็ขาดไม่ได้นะครับของ Property Perfect เราเน้นในส่วนที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับในทุกโครงการของเราเราจะมี pavilion มีมีมีคลับเฮาส์เนี่ยขนาดที่ใหญ่นะครับอย่างอย่างที่เราเห็นนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้ของคลับเฮาส์ต่อไปนะครับชั้นบนที่ขึ้นไปพอดีตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะฮะก็จะเป็นส่วนของฟิตเนสนะฮะตอนนี้เนื่องจากว่ายังไม่มีลูกบ้านอยู่อาศัยเราก็เลยยังไม่ใส่เครื่องเล่นเข้าไปนะครับเดี๋ยวจะเก่าซะก่อนนะครับเครื่องเล่นเดี๋ยวจะใส่ขึ้นไปเนี่ยประมาณสักต้นปีหน้านะครับพร้อมที่จะเล่นได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นคลับเฮาส์ที่ขนาดใหญ่สำหรับชุมชนขนาดนี้ชุมชนแค่ร้อยร้อยกว่าหลังคาเรือนคลับเฮาส์ขนาดนี้ก็ค่อนข้างใหญ่สระว่ายน้ำทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวนส่วนกลางนะครับแล้วก็ทำไว้ค่อนข้างมากแล้วก็มี pavilion ที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวนะครับ pavilion อเนกประสงค์สำหรับมานั่งเล่นในสวนได้คือสวนเนี่ยถ้าเกิดไม่มี ไม่มี shading ไม่มีหลังคาที่คนเนี่ยเดินตอนกลางวันมันเดินไม่ไหวมันร้อนนะครับก็จะอยู่แค่เช้าเย็นแต่นี่มันถ้าบอกมันมี pavilion อยู่มันสามารถนั่งตอนกลางวันได้ด้วยนะครับ นะกล้องวงจรปิดภายในโครงการนะครับบัตรเข้าเข้าออกจะ intelligent sensor นะฮะตรงที่ที่ส่วนของป้อมยามแล้วก็มีประตูสองชั้น double gate นะครับ <coughs> ในนี้เนี่ยในสังคมตัวนี้อยู่แค่หนึ่งร้อยหกสิบสามคนที่เป็นเป็นโครงการไซส์ขนาดเล็กๆเนี่ยสี่สิบไร่ หนึ่งร้อยหกสิบสามหลังเนี่ยถือว่าจุ๋มจิ๋มมากสำหรับ Perfect Place นะเพราะที่เราทำทำผ่านๆมา Perfect Place เราเนี่ยประมาณร้อยไร่ทุกโครงการนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่อย่างที่เรียกว่าพื้นที่ตรงแถบนี้รัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์เนี่ยหาที่ดินที่จะมาทำโครงการหาได้ยากนะครับแล้วก็ถ้ามีอยู่ก็จะราคาแพง นะครับของบริษัทจะมีแลนด์แบงค์ชิ้นใหญ่อยู่นะตรงบริเวณรัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์แต่ถ้าพัฒนามานะก็จะไม่ใช่ราคานี้ก็จะต้องเป็นแบรนด์ที่สูงกว่านี้นะครับระดับราคาแพงกว่านี้เพราะงั้น ก็ต้องขอย้ำอีกนิดนึงว่า บ้านในระดับราคาปานกลาง Medium High นะครับ Perfect Place เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับ Premium High นะ Medium High แบรนด์ ระดับราคา Medium High บนถนนรัตนาธิเบศร์ราชพฤกษ์ช่วงตรงนี้เนี่ย หาไม่ได้อีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าที่ดินหมดอย่างที่เรียนนะเราลองไปส่อง Google Earth มาเนี่ยนะ Google Map เนี่ยมองมาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นเขียวๆแล้วนะครับไม่ค่อยเห็นเขียวๆแล้วเป็นหมู่บ้านจัดสรรเต็มไปหมดเลยถ้าจะมีอยู่บ้างก็จะเป็นราคาที่แพงนะครับพัฒนามาเนี่ยบ้านจะต้องขายระดับราคาประมาณสิบกว่าล้านยี่สิบล้านขึ้นไปนะครับจะหาระดับราคาไม่ถึงสิบล้านแบบโครงการนี้เนี่ยทำได้ยากมากนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของโครงการนะครับสิบล้านถึงสิบแปดล้านนะครับระดับราคานะฮะ average อยู่ที่ประมาณสิบสองล้านนะครับ ทำเลนะครับทำเลตรงนี้เนี่ยก็ล้อมรอบด้วย ศูนย์การค้านะที่เพิ่งเปิดใหม่เยอะมากเลยนะครับเซ็น โลตัสนอร์ทราชพฤกษ์โรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับเซ็นทรัลของเดิมเนี่ยเวสเกตมีอยู่แล้วแล้วก็เปิดเวสต์วิวมานะครับแล้วก็ศูนย์การค้าอื่นอีกเยอะแยะโรงเรียนนานาชาติก็มีหลายแห่งนะ ครับการคมนาคมนะฮะก็ทั้งถนนราชพฤกษ์ที่ขยายเป็นสิบเลนเสร็จเรียบร้อยนะครับถนนชัยพฤกษ์ที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็ขยายสิบเลนจะน่าจะเสร็จประมาณสิ้นปีนี้นะครับทางด่วนนะฮะทางด่วนจากบางซื่อไปตลิ่งชันเปิดใช้แล้วอยู่ใกล้ๆนะครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับรวมถึงมอเตอร์เวย์เส้นใหม่นะครับจากบางใหญ่ไปกาญจนบุรีนะครับซึ่งน่าจะเปิดใช้ได้ในปีหน้าขณะนี้ก็เปิดให้วิ่งฟรีได้ในบางบางช่วงแล้วนะครับ ครับนะฮะพวกนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ใกล้ๆโครงการนะครับ